อย่าขอหมอลำเด้อ สายฝอเด้อนี่เด้อ รายงานตัวอย่างเป็นทางการกับชุติมาโสดาภา รองอันดับ5 Miss Grand Thailand วันนี้เป็นเกียรติมาก Thank you. Hello, hello in the fan. <laughs> กางเกงมันเข้าตรงนี้หนู เอาไม่ทำยาวไปนิดเอาขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะก็เป็นครั้งแรกที่ ใส่ชุดฟอร์มแบบนี้นะคะ เป็น feel แบบมาดามคนรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ famous นิดนึง วันนี้ขอบคุณพี่สื่อด้วยนะคะขอบคุณเฮียหน่อยด้วย ขอบคุณปอกุ้งเผาด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนมิสแกรนด์ด้วยวันนี้ก็พูดได้ไหมคะ เสียงปรบมือให้กับคุณกชเบลด้วยมาดูชูตี้ค่ะ เอาอย่ายืนมันคนมันแย่งซีนหนู คนก็มองพี่เบลไม่มองหนูสินั่งลง แต่ถ้าจะให้ครบทีมเลยก็ เขาก็มากับแฟนเขานะคะพี่มิเชลมาด้วยค่ะ เบลเชลอาร์ม กับลูกสะใภ้เขาเหรอ พี่โนเนียก็มานะคะวันนี้ก็มากันเยอะเลย Hello in the fan บอกได้คำเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับตัวเองด้วย แต่วันนี้ก็พิเศษเลยเพราะว่าเราก็มากันแบบครบทีมนะคะ ขอบคุณนะคะ thank you ด้วยแต่ว่าพ่อให้มามีแต่แบงค์20อะพ่อ แบงค์อย่างเงี้ยแล้วก็แบงค์อย่างนี้ พวงมาลัยไม่มีเลยเอาให้มา40 บาท ขอบคุณนะคะถ่ายรูปได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ ยาวไปยาวไปกับอาร์มชูตี้แล้วกันนะคะ ผู้สาวขาเลาะช่วงนี้ขออนุญาต featuring โนวันโนวัน โอ้โห คนโสดส่งเสียงเลยจ้า สวัสดีมาดังๆเลยนะคะ
บ่เลยชอบขาลอบ่เลยก็ชอบขาเดีบ่เลยก็ยังไม่เพียงร่างกายสิเพียงก็ยังไม่ดู อยากบอกแต่นอนบ่เคยมีเรื่องสาวที่ผู้ใดก็ว่าหูแต่บ่ คนนี้คนนี้และเมื่อวานนั้นเป็นผู้ภายใน อ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายเสียงมาหน่อย เพียงแต่จอบมองซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหงยังไงจ๊ะ หัวอายที่เขาน้องอยากสิเฝ้าพ่อแข็งก็ได้สิไปแลโดนโดนพอสแตนบายช่วยกันมาชอบบอกอีเด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ พอเลิกกันแน่ทองผู้สาวขา อยากเป็นผู้ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่ฮู้สิมีโอกาสกันบ่บ่ฮู้อ้ายนั้นคิดจังใด เป็นตาลงทางบ่ได้ ใจอ้ายลงได้บ่ขอบคุณค่ะสิเป็นจังใดแบบใดปริญญาฮู้แต่ว่าเอามาแล้วเห็นหลับตาลงแล้วก็ฝันเห็นเห็นเพียงอีรานี่ค่ะ ชอบบอกอีเด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เลิกกันแน่ทองผู้สาวขา นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ บ่เลิกกันแน่ทองผู้สาวขา อยากเป็นผู้ชาย ผู้สาวขา สวัสดีค่ะแม่โอชิน วันนี้ไปกู้เงินที่ไหนหรือเปล่า